สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมากินมาม่าเกาหลี สูตรเผ็ดมาก 3 ซอง กินคู่กับกิมจิ ต้นหอมผักกาดขาว จะดูซิว่าเผ็ดขนาดไหน นี่ครับ ติดตามครับผม เผ็ดขนาดไหนเดี๋ยวดูกัน ตั้งกล้องถ่ายคนเดียว 3 ซอง กินหมดวะไม่หมดไม่ว่ากันนะครับ ไม่เท่าไหร่ รสชาติ มันจะเผ็ดเหมือนพริกไทยป่นบ้านเรา ไข่ดาว เผ็ดนะเผ็ด เริ่มเผ็ดแล้วครับ <laughs> เริ่มออกฤทธิ์ครับ กิมจิก็เผ็ดอยู่แล้ว มาม่าก็เผ็ด เผ็ด <laughs> เพิ่งเคยกิน นี่ เยอะเลย รสชาติก็ดี เริ่มกินน้ำนะฮะ ไหวไหม อร่อยนะ รสชาติก็ใช้ได้ หมู โทษครับ เปลี่ยนอิริยาบถนะ แตงฟ้าแอม ไม่หมดไม่ว่ากันนะครับ <laughs> ผมไม่เคยกินถึง3 ซองขนาดนี้ มันแสบร้อนในปาก ที่ลิ้นอะไรเงี้ย เผ็ด เผ็ดจริงๆ กิมจิไม่ไหวอะเผ็ด แตงกวาดีกว่า คงพอไว้เท่านี้ก่อนดีกว่ามั้ง <laughs> เผ็ดแล้วเริ่มน้ำมูกจะไหลแล้วครับ ถ้าพี่น้องเคยกินก็คงรู้ ผมไม่เคยอะ ส่วนมากกินมาม่าไทยเรา ลองกินดู เขาว่ามันเผ็ด คลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ก่อน ไม่ไหวอะเผ็ด ยอม เพื่อนไม่ว่ากันนะครับ ขอบคุณมากครับ ชอบก็ช่วยกด ติดตามกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ครั้งหน้า มีอะไรเดี๋ยว จะมานำเสนอครับ ให้เพื่อนๆดูครับ ขอบคุณมากครับ